ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำงานอยู่ในป่าลึกแค่ไหนถ้าคุณใช้ผาน CMT อาจจะเจอผมไปสัมภาษณ์คุณถึงหน้างานแล้วก็มีของไปมอบให้แบบนี้ ได้ยินเสียงรถไถเสียงนี้ต้องเป็น Ford สองเพลาเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เครื่องสี่สูบ
ขี้หมูจ้ะ
<laughs> กูรู้ไง
ขี้หมูไอ้ยินได้ยินแกเสียงกะโลแล้วเราหลุนได้
Ford เจ็ดหกหนึ่งศูนย์
ไอ้ยะ
เสียงคำรามปรึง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 
ไอ้ปั้นอะไรก็อ่ะ
ผานเจ็ด CMT อายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ปีได้ยินเสียงมันไถโดนตอดังเก้งเมื่อกี้รู้เลยว่าใบมันสึก
เดินไปเลย
ยางหลัง สิบแปดจุดสี่ ขอบ สามสิบสี่ ยางหน้า สิบสี่จุดเก้า ขอบ ยี่สิบสี่ ได้ยินเสียงไหมแอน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 ได้
เดี๋ยววิ่งไป
ก็มี
ถ้ากระโดด
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
นึกกับ
นั่นนึกก็ขับ Ford เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ใช้ผาน CMT นี้มานานหรือยังครับ
กี่ปีเลยนะว่าจุดนี้
ซื้อไหมมาเลยไหมหรือว่าซื้อมือต้อง
ถือไม่
โอ้ใช้งานเหมือนปืนบ้างพี่
ใจดี ต้นกับ อีกอย่างเวทตังหายด้วยก็ตั้งแต่เล็กตื้อมาไม่ทำได้ที
โอ้โหตั้งแต่ซื้อตอนนี้ติดรถมาตั้งแต่นู้นเลยไป
เปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนเนี่ยก็ใช้เป็นอะไรแท้ CMT
ครับ
น่ารักอ่ะนี่ผาน CMT เราต้องใช้อะไรแท้ CMT มันถึงจะทน แต่ไม่ใจเป็นจานเจ็ดนะพี่ไม่ไม่ไม่ใจเป็นจานหกอ่ะ
พวกหมากี้มันละเอียดว่า
อืม
กี้มันละเอียดว่าจานก
บ้านเราชอบใช้ผานเจ็ดเพราะว่ามันต้องใส่ดินใหม่แล้วก็พรวนให้ล้วนแต่ว่าของ CMT เขามีตั้งแต่ผานห้าหกเจ็ดแบบนี้ครับ
อีกอย่างอันนี้รถมันใหญ่ด้วยเลยถ้าเราไปจ่ายป้านเล็กๆมันก็
อ่าในยุคก่อนๆเมื่อก่อนเขาจะว่า
รู้ๆก็ที่นะ
CMT มีแต่สีน้ำเงิน
ใช่แต่เดี๋ยวนี้มันมี
แต่เดี๋ยวนี้มีมีทุกสีพี่
มีทุกที่
เขียวจอห์นเดียส้มคูบูต้าแดงยันมาสีฟ้าฟอร์ดสีเหลืองยังมีนะ
ที่เรื่อง
ผาน CMT X เปกัสซัสไงที่ใบจักไง
อ๋อแต่ว่าแทรกเตอร์ผม
กับ
เอามาจ่าย
อ่า แล้ววันนี้พี่ก็มาทำงานเป็นยกล่องทำถนนนะครับ
ทำต้นกับ
พี่บอกเทคนิคทำถนนหน่อย
กันเด็กได้อยากลองแล้วก็เหยียบ
ครับ
เหยียบแล้วก็กวาด
อืมคิดเป็นชั่วโมงหรือเป็นไร
เป็นเจ้าบุ้งกับตาทำตาดุน
ชั่ว ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยรถใหญ่ด้นมาก็อยู่ที่แปดร้อย
อืม
คือนั้น
นี่ยางหลังเบอร์อะไรพี่
สิบแปดเท่ตามเท่ครับ
นี่ไงยางหน้าพี่ยางนะ
สิบเท่เก้าหยิบเท่
นี่เลย
เอ๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเลยผมไม่ได้เข้ามาดูรถก่อนนะทุกคน ผมแค่ดูดอกยางผมก็รู้แล้ว
ไอ้ยะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพี่เขาทำถนนกันดีกว่าทุกคนว่าไปฟอร์ดเจ็ดหกหนึ่งศูนย์กับฝีมือของพี่เขาแล้วก็ผานเจ็ด CMT จะงานออกมาสวยขนาดไหน
ในถ้วยนี่
โอเค การทำถนนก็ต้องเริ่มต้นจากการไถขึ้นรูปไถไปกลับทำตัวถนนให้มันเป็นหลังเต่า เนี่ยครับใบคัดท้ายกับสปริงสำคัญนะทุกคนเนี่ยนะ ใบคัดท้ายหมดไม่กดนะครับแล้วก็สปริงก็อ่อนแล้วทุกคน สปริงไม่กด มันก็เลยเป๋ครับ โอ้ลงล่องลงล่อง ใส่ทำถนนนะครับต้องให้เป็นหลังเตานะและต้องให้เป็นคูข้างๆนะครับที่แบบนี้จมน้ำต้องให้คูข้างๆลึกนะผาน CMT ทำได้หมดครับ ขนาดยางหลังสามสี่โดใบผานนะสาดมาถึงรอยล้อเลยครับ เนี่ยครับรุ่นปรมาจารย์ก็กลับนิ่มมากๆเลยครับ ก็ไม่โหดไม่รุนแรงกับรถเลยครับ ดูดิไปแบบนิ่มๆครับ ไม่มีเล่นกันเร่งแบบปูดปาดปูดปาดเลยนะ เหยียบกันเร่งแบบเสมอเสมอครับ แบบนี้ปั๊มดีเซลอยู่ได้ยาว ตั้งคันเร่งมือด้วยครับรุ่นนี้ต้องใช้คันเร่งมือช่วย ล้อฟรีฟรี เมื่อไถขึ้นรูปได้แล้วต่อไปก็เหยียบให้แน่นเลยครับ สุดท้ายก็ตั้งใบดันหน้าปาดให้เสมอราบเรียบตรงไหนสูงก็ปาดมาใส่ที่ต่ำตรงไหนต่ำก็เอาดินมาใส่ให้สูงการทำถนนต้องนึกเสมอว่าต้องให้รถเก๋งวิ่งได้มันถึงจะดูสวยงามแบบมืออาชีพเขาทำกันครับ เราก็ได้เห็นการทำงานของพี่กันแล้วนะครับว่าสุดยอดขนาดไหนนะทุกคนฝีมือบวกกับผาน CMT งานออกมาสวยดิบเลยนะครับก็ขอต้อนรับพี่สู่ครอบครัว CMT อีกหนึ่งคนนะครับใครๆก็ใช้แต่ผาน CMT สปริงคัดท้ายครับผมเห็นมันเริ่มอ่อนแล้วพี่มอบไปให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็นี่ใบคัดท้ายของ CMT นะนี่นี่หมดพอดีเลย ก็ได้เปลี่ยนนะครับผาน CMT เราก็ต้องใช้อะไรแท้ของ CMT นะครับนี่เป็นใบคัดท้ายจริงทุกคนไม่ใช่กระดาษเปล่านะแต่ว่าผมขอไว้อ่ะเดี๋ยวมอบให้พี่เอาไว้เปลี่ยนเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่เป็นครอบครัว CMT มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับและใครที่ใช้ผาน CMT อยู่อาจจะไปเจอผมสัมภาษณ์คุณแล้วก็มอบของแบบนี้ถึงหน้างานก็ได้นะครับเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ